พี่น้องคะเจ๊ฟ้าสิตำมะคุงนะคะให้กับ พี่สาวกินเจ๊เตียนคนสวยนะคะเดี๋ยวเจ๊ฟ้าซิมมึงก่อน มาหุ้งเฮิมจ้ะพี่น้อง แซ่บได้พี่น้องจ้ามาหุ้งเฮิมเนี่ยคือแซ่บแซ่บนะคะ เจ๊ฟ้าสิตำมาหุ้งเฮิมกินนะคะใส่ปลาแดกอีกก่อนค่ะให้มันนัว อีสานบ้านเรานะคะพี่น้องจ้า บ่ได้ให้เห็นหน้า <laughs> บ่ให้เห็นหน้าตอนตำมะฮุง ไม่ให้เห็นหน้าตอนตำมะละกอนะคะเห็นไหมคะนี่ยวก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 เดี๋ยวเจ๊ฟ้าใส่แป้งนัวก่อนนะคะ ใส่แป้งนัวก่อนนะคะนัวเล็กนัวมากนัวน้อยนัวอะไรก็แล้วแต่นะคะ อันนี้ก็คือชอบกินแบบนี้นะคะ ก็จะใส่แบบนี้นะคะยวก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  อันนี้ใส่มะเขือส้มลงไปด้วยนะคะ เจ๊ฟ้าใส่มะเขือแต่ว่าผ้าแต่ซุกผ้าปันไดนะคะใส่แล้วแต่ว่าลืมทายให้เบิงนะคะตอนนั้นนะคะเนาะก็เลยเอามาใส่ให้เบิงอีกใส่มะกอกพร้อมนะคะพี่น้อง มะกอกนี่ผ้าแต่ใส่ลงอีกเพราะว่าอย่ามันสูงแห้งนะคะ นี่ค่ะมันในติดตามถาด <laughs> นี่มะคุงของเจ๊ฟ้านะคะมะคุงค่ะพี่น้องแถมท้ายด้วยใส่ตอนปลาแดกค่ะพี่น้องจ๊ะใส่ตอนปลาแดกขอบอกเลยว่าเมนูมื้อนี้แซ่บอีหลีนะคะ เมนูแซ่บมากเลย มาโค้งย่ามนี่ก็จะเฮิมค่ะพี่น้องค่ะเฮิมเฮิมเฮิม แซ่บนะคะแซ่บแซ่บค่ะ เดี๋ยวเจ๊ฟ้าจะยั่วก่อนนะคะพี่น้องค่ะยั่ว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  โอ้ ค่ะเห็นบ่คะหยวกเข้าหากันแล้วเป็นจั่งใดกะทาเบิ่งเด้อค่ะเด้อ นี่เห็นบ่คะ <coughs> โอ้ยไอไปก่อนเลยเจ็บปาก โอ้ยเบิ่งได้ค่ะพี่น้อง เบิ่งได้ค่ะเดี๋ยวเจ๊ฟ้าขอชิมเบิ่งก่อนเด้อค่ะเด้อ แซ่บแซ่บค่ะพี่น้องค่ะ เจ๊ฟ้าขออนุญาต เอาตอนปลาแดกลงกันเด้อค่ะเด้อ เจ๊ฟ้าสิขออนุญาตเอาตอนปลาแดกลงกันเด้อค่ะเด้อนี่คือใส่ตอนปลาแดกมันจะแซ่บนะคะพี่น้องจ๋าแซ่บได้พี่น้อง อันนี้คือตำลาวเลยค่ะตำอีสานบ้านเฮานะคะพี่น้อง โอ้ยพี่น้องจ๋าสมาแสบแท้สมาแสบกระดอกกระเดียแท้ นัวนัว เนี่ยค่ะมันจะเป็นน้ำเข้าไปแบบนี้เด้อค่ะเด้อ โอ้ <laughs> มือซุ่นขากล่องค่ะโอ้ผมมีมือกล่องนะคะตั้งขากล่องไว้นะคะเนาะ นี่ค่ะเบิ่งเนี่ยค่ะนี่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 เดี๋ยวเด้อเจ๊ฟ้าจะซิม แซ่บแซ่บแซ่บ ถ้าพูดรับตากินแล้วพี่น้องแซ่บแห้ง นี่นะคะพี่น้องจ้าเดี๋ยวเจ๊ฟ้าสิเทลงพัดถาดเด้อค่ะเด้อรอชมนะคะ รอชมกับเจ๊ฟ้านะคะโต้ยโต้ย <laughs> โอ้ยพี่ลึกพี่ดำโต้ยโต้ยว่า มันแสบนะคะเนาะนี่นะคะ ตำส้มตำกินกับเจ๊ฟ้าไหม ยวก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  ยวกยวกค่ะยวก ยวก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 พี่น้อง ตีตำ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  โอ้ยผู้ค่ะพี่น้องค่ะ ตอนปลาแดกอยู่ไสล่ะเฮ็ดแต่ตอนมะกอกมาแช่ตอนปลาแดก ตอนปลาแดกหายแล้วนี่ไงคะตอนปลาแดกนี่ ใส่ปลาแดกตอนด้วยนะคะเห็นบ่คะนี่โอ้โห ใส่ปลาแดกตอนด้วยตอนปลาแดกตอนปลาแดกนี่ใส่ปลาแดกตอนยวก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 นั่นนี่แหละค่ะ